สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการสร้างรูป เรขาคณิตโดยใช้เครื่องมือนะคะ ยังไงครูรบกวนให้เตรียมสมุดปากกานะคะ ไม้บรรทัด ดินสอยางลบให้พร้อมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่เราต้องรู้นะคะ คือการสร้างรูปเรขาคณิต 2 มิติ ซึ่งสามารถสร้างได้โดยใช้เส้นตรง เช่น ไม้บรรทัด ฟุตเหล็ก ไม้ฉาก ไม้ที เป็นต้นนะคะ ตามที่ครูให้ทุกคนเตรียมมานะคะ เพื่อวัดมุมและก็วัดขนาดของมุมนะคะ อาจจะใช้วงเวียนเพื่อประกอบการสร้างเส้นโค้งที่แทนความยาวรอบวงกลมด้วยนะคะ เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ลองวาดรูปดูนะคะ เตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ รูปที่1นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เมื่อวาดแล้วเรามาดูว่าลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คือจะมีมุมทั้งสี่เป็นมุมฉากนะคะ ก็คือจะมีมุมฉากก็คือ 90 องศานะคะ ทั้งสี่ด้าน อย่างที่สองเลยก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากันสองคู่และจะขนานกัน ส่วนเส้นทแยงมุมจะแบ่งครึ่งกันและกันนะคะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้น ก็คือความยาวของด้านกว้าง และความยาวของด้านยาว นะคะ ก็คือเอาความยาว ของด้านกว้างคูณด้วยความยาวของด้านยาวนะคะ อันที่5ก็คือความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเท่ากับ2คูณด้วยความยาวของด้านกว้างบวกด้วย2คูณด้วยความยาวของด้านยาว ซึ่งอันนี้จะเป็นการคิดคำนวณของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อไปเลยคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาลองวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสดูนะคะ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ คือ1จะมีมุมทั้ง4เป็นมุมฉาก เหมือนกันกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อกี้นะคะ และก็ทั้ง4ด้านเนี่ยคือจะมีความยาวเท่ากันนะคะ ส่วนเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและตั้งฉากกัน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะก็คือความยาวด้านคูณกับความยาวด้าน หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าด้านคูณด้านนะคะ หรือ เศษ1/2คูณด้วยผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุม แต่ครูว่าถ้าจะหาให้ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือเอาด้านคูณด้านนะคะ ยังไงเดี๋ยวนักเรียนดูรูปตัวอย่างนะคะที่ครูให้ดูนะคะ มาต่อกันเลยที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จะมีด้านตรงกันยาวเท่ากันนะคะและก็ขนานกันสอง เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งกันและกันแต่ยาวไม่เท่ากันนะคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือความยาวฐานคูณกับส่วนสูง นะคะ ต่อมารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะเดี๋ยวนักศึกษาดูรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ลักษณะของเขาก็คือจะมีด้านตรงข้ามกันขนานกันสองคู่นะคะพื้นทั้งสี่จะยาวเท่ากันเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและตั้งฉากกัน การหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะคือความยาวฐานคูณกับส่วนสูงหรือเศษ1/2คูณกับผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ ต่อมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวจะมีด้านประชิดกันยาวเท่ากันสองคู่นะคะเดี๋ยวนักศึกษาดูรูปตามเลยนะคะ แล้วก็เส้นทแยงมุมสองเส้นตั้งฉากกันนะคะเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแต่ยาวไม่เท่ากัน แล้วก็การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะจะเท่ากับเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม ต่อมาคือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะนักศึกษาดูลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเลยนะคะ ลักษณะของเขาจะมีด้านขนานกันหนึ่งคู่นะคะมีพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ก็คือเศษ1/2คูณกับผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนานคูณกับส่วนสูงยังไงนักศึกษาต้องจำสูตรเหล่านี้ด้วยนะคะเพราะว่าจะมีข้อสอบบางข้อที่จะให้หา พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมลักษณะต่างๆนะคะ สุดท้ายแล้วเป็นรูปวงกลมนะคะวงกลมนี้ก็คือง่ายๆนะคะนักศึกษาวาดให้เป็นวงกลมด้วยนะคะ ลักษณะของวงกลมก็คือระยะทางจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงเป็นระยะที่เท่ากันเสมอนะคะซึ่งจะเรียกว่ารัศมีของวงกลมดูตรง ที่ครูเขียนว่ารัศมีนะคะ ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางจะยาวเป็น2เท่าของรัศมี การหาพื้นที่ของวงกลมนะคะเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง และความยาวเส้นรอบรูปวงกลมจะเท่ากับ2พาย r นะคะอันนี้คือสูตรการหาพื้นที่วงกลมนะคะ ต่อมาเรามาดูของรูปเรขาคณิต3มิตินะคะรูปเรขาคณิต3มิตินะคะจะสามารถแสดงรูปร่างซึ่งมีทั้งความกว้างความยาวความสูง และความหนานะคะดังตัวอย่างที่ครูให้ดูนะคะจะมีอะไรบ้างมีปริซึมสามเหลี่ยมนะคะมีปริซึมสี่เหลี่ยมและก็ปริซึมห้าเหลี่ยม เดี๋ยวนักศึกษาลองวาดตามที่ครูให้ดูรูปนะคะ ต่อมาจะเป็นพีระมิดนะคะพีระมิดจะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มียอดแหลมนะคะผิวด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมเดี๋ยวนักศึกษาดูรูปตามไปด้วยเลยนะคะ ซึ่งรูปเรขาคณิตที่พบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะส่วนมากจะเป็นรูปเรขาคณิต3มิติและ2มิตินะคะซึ่งจะมีความสัมพันธ์กันอย่างมากซึ่งต้องใช้การสังเกต หาความสัมพันธ์จากการจำแนกนะคะการเปรียบเทียบภาพที่มองเห็นจะสามารถอธิบายขนาดตำแหน่งระยะทางและใช้การคาดเดารูปร่างของสิ่งที่กำหนดให้นะคะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆด้วยนะคะ ต่อมาการคลี่รูปเรขาคณิต3มิตินะคะภาพที่นักเรียนเห็นนะคะจะเป็นภาพของรูปเรขาคณิต2มิตินะคะก็คืออย่างเช่นการคลี่รูปปริซึมทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากต่างๆนะคะจากรูปแรกไป รูปที่2นะคะนักศึกษาดูตามเลยนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือการคลี่รูปพีระมิดนะคะฐานสี่เหลี่ยม ดูรูปตามไปด้วยเลยนะคะเดี๋ยวครูจะไปไวๆเลยนะคะ ต่อมาการตัดขวางรูปเรขาคณิต3มิติเมื่อนำรูปเรขาคณิต2มิติมาตัดขวางรูปเรขาคณิต3มิติในแนวต่างๆกันภาพที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะต่างกันนะคะ เช่น กรวยกลมเมื่อตัดด้วยระนาบในแนวขนานกับฐานกรวยจะได้ภาพ2มิติเป็นรูปวงกลมนะคะนักศึกษาดูรูปตามไปด้วยนะคะ ส่วนกรวยกลมเมื่อตัดด้วยระนาบในแนวตั้งฉากกับฐานกรวยก็จะได้ภาพในรูปพาราโบลานะคะก็คืออันที่2นะคะ ส่วนอันสุดท้ายกรวยกลมเมื่อตัดด้วยระนาบที่ไม่ขนานกับฐานและไม่ตั้งฉากกับฐานจะได้ภาพเป็นวงรี ต่อไปมุมมองของรูปเรขาคณิต3มิตินะคะรูปเรขาคณิตที่พบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะจะมีรูปร่างและสิ่งที่มองเห็นจากการเปลี่ยนมุมของแต่ละด้านแตกต่างกันไปนะคะ นักเรียนดูรูปตัวอย่างนะคะที่ครู ลงให้นะคะไม่ทราบว่ามองเห็นชัดหรือเปล่านะคะ รูปเรขาคณิต3มิติที่เกิดจากการหมุนรูปเรขาคณิต2มิตินะคะอย่างเช่นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ABC มีแกน EF นะคะเป็นแกนสมมาตรถ้านำรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ABC หมุนรอบแกนสมมาตร EF จะเห็นเป็นรูปเรขาคณิต3มิติซึ่งเรียกว่ากรวยกลมนะคะ นักเรียนดูรูปตัวอย่างเลยนะคะ อีกอันนึงก็คือแผ่นกระดาษแข็งรูปวงกลมนะคะ เป็นรูปเรขาคณิต2มิติ ถ้าใช้เส้นผ่าศูนย์กลาง YY นะคะ เป็นแกนหมุนรูปเรขาคณิต3มิติที่เกิดจากการหมุน จะเห็นเป็นลักษณะทรงกลม อันนี้ต่างกันนิดเดียวนะคะ จะเห็นเป็นกรวยกลมกับทรงกลมนะคะ เรื่องที่2นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเรขาคณิต การเปลี่ยนแปลงเรขาคณิตนะคะ 1 การเลื่อนขนานนะคะ การเลื่อนขนานต้องมีรูปต้นแบบนะคะ ทิศทางและระยะทางที่ต้องการเลื่อนรูป การเลื่อนขนานเป็นการแปลงที่จับคู่จุดแต่ละจุดของรูปต้นแบบกับจุดแต่ละจุดของรูปที่ได้จากการเลื่อนรูปต้นแบบไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งด้วยระยะทางที่กำหนดนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาดูตัวอย่างดังภาพที่1และภาพที่2นะคะ ดูลูกศรเกี่ยวกับลักษณะการเลื่อนขนานนะคะ การหมุนจะต้องมีรูปต้นแบบนะคะ จุดหมุนและขนาดของมุมที่ต้องการในรูปนั้น การหมุนเป็นการแปลงที่จับคู่จุดแต่ละจุดของรูปต้นแบบกับจุดแต่ละจุดของรูปที่ได้จากการหมุน โดยที่แต่ละจุดบนรูปต้นแบบเคลื่อนที่รอบจุดหมุน ด้วยขนาดของมุมที่กำหนด จุดหมุนจะเป็นจุดที่อยู่นอกรูป หรือบนรูปก็ได้ การหมุนจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาก็ได้ โดยทั่วไปไม่ระบุไว้ การหมุนรูปจะเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกา บางครั้งถ้าการหมุนตามเข็มนาฬิกาอาจจะใช้สัญลักษณ์ x ยกกำลังศูนย์นะคะ เดี๋ยวยังไงนักศึกษาดูตามรูปนะคะ รูปตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับการหมุนรูปสามเหลี่ยม ABC ในลักษณะทวนเข็มนาฬิกา โดยมีจุด O เป็นจุดหนุน ซึ่งจุดหมุนเป็นจุดที่อยู่นอกรูปสามเหลี่ยม ABC รูป ABC เป็นรูปที่ได้จากการหมุน 90 องศา และจะได้ว่าขนาดของมุม AOA เท่ากับ 90 องศา และ BOB เท่ากับ 90 องศา COC ก็เท่ากับ 90 องศาเหมือนกัน การสะท้อน การสะท้อนจะต้องมีรูปต้นแบบที่ต้องการสะท้อนและเส้นสะท้อน หรือการสะท้อนรูปข้ามเส้นสะท้อนเหมือนกับการพลิกรูปข้ามเส้นสะท้อน หรือการดูเงาสะท้อนบนกระจกเงาที่วางบนเส้นสะท้อน การสะท้อนเป็นการแปลงที่มีการจับคู่กันระหว่างจุดแต่ละจุดบนรูปต้นแบบกับจุดแต่ละจุดบนรูปสะท้อน โดยที่รูปที่เกิดจากการสะท้อนจะมีขนาดและรูปร่างเช่นเดิม หรือกล่าวว่ารูปที่เกิดจากการสะท้อนเท่ากันทุกประการกับรูปเดิม เส้นสะท้อนจะแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับส่วนของเส้นที่เชื่อมระหว่างจุดแต่ละจุดบนรูปต้นแบบกับจุดแต่ละจุด บนรูปสะท้อนที่สมในกัน นั่นคือระยะระหว่างจุดต้นแบบและเส้นสะท้อนกับระยะระหว่างจุดสะท้อนและเส้นสะท้อน
ผีสางตนไหนมันดลบันดาลให้เธอจำแรงลงมา ทันใดที่เจอใจฉันมันเบอร์มันโดนสะกดมนตา เธอเป็นนางฟ้าฉันใดจำแรงลงมา สุขอุลาเมื่อเธอยิ้มมาตรงนี้ ก็ได้แต่ฝันว่าเธอกับฉันเคียงคู่จนแก่ชรานี่โลกความจริงหรือโลกความฝันหรือฉันแม่งหลอนกันชาแม่อ่อนอุมาเนื้อทองโอแม่ลำดวนเอ๋ยเธอช่างงามกว่าสาวไทยในยานนี้ อยากจะบอกเธอว่ารักให้เธอได้รู้ถึงแม้ได้เป็นชู้แค่เพียงคนคุยก็ยังดีไม่ใช่ตัวจริงอาจไม่ใช่สามี จะรออยู่ตรงนี้เพื่อวันไหนเธอต้องการรักแท้มีอยู่จริงให้ผมเองก็เข้าใจ ถึงผมไม่เคยได้แต่ผมก็พร้อมที่จะให้คุณคนเดียวไม่คิดจะเลี้ยวแลใคร ทั้งหมดที่พูดไปผมไม่ได้ล่อนกันชา ผมไม่ได้ล่อนกันชา ผมไม่ได้ล่อนกันชาดีดาดา When you smile, do you lovely, beautiful?
Oh baby sexy girl I'm crazy falling in love I love you อยากจะบอกเธอว่ารักให้เธอได้รู้ถึงแม้ได้เป็นชู้แค่เพียงคนคุยก็ยังดีไม่ใช่ตัวจริงอาจไม่ใช่สามีจะรออยู่ตรงนี้เพื่อวันไหนเธอต้องการรักแท้มีอยู่จริงไอ้ผมเองก็เข้าใจถึงผมไม่เคยได้แต่ผมก็พร้อมที่จะให้คุณคนเดียวไม่คิดจะเลี้ยวแลใคร ทั้งหมดที่พูดไปผมไม่ได้ล่อนกันชา ผมไม่ได้ล่อนกันชา ผมไม่ได้ล่อนกันชาดีดาดา โอ้ ผมไม่ได้ล่อนกัน